อ่าพี่น้องวันนี้ผมมายามกุ้งอยู่ในบ่อล้างบ่อนี้นะครับ พี่น้องดูแล้วพี่น้องอาจจะคิดว่า กุ้งบ่มีหรอกครับ เพราะผมก็คิดแบบพี่น้องนะครับ เดี๋ยวพี่น้องมาดูผลงานที่ผมใส่ได้นะครับพี่น้องดู ว่ามันจะได้เยอะไหมนะครับอ่าช่วยกันตัดสินใจแล้วก็คิดไว้ในใจว่ามีหรือไม่มีพี่น้องแต่เดี๋ยวผมจะให้ดูผลงานโอเคครับผม มาแล้วพี่น้องมาดูผลงานกันเลยนี่ พี่น้องดู มีแต่กุ้งเต้นนะครับหรือกุ้งฝอยบ้านเฮานี่แหละพี่น้อง กับปลาตัวหนึ่ง พี่น้องคิดเอานะครับว่าผมใส่ตุ้ม เจ็ดหลังนะครับ พี่น้องดูว่ากุ้งตรงนี้ มันจะเยอะขนาดไหนกุ้งฝอยทั้งนั้นนะครับนี่โอ้ยคักจริงๆฝากกดไลค์กดแชร์นะครับพี่น้องเป็นกำลังใจติดตามให้กันนะ มีอะไรก็เม้นมาว่ากัน